ห้วงเวลาต่อจากนี้ไป ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำขอเสนอรายการ Scary Story Time เรื่องสยองชวนขนลุก ซึ่งมีเรื่องราวชวนขนลุกมากมายมาเล่าให้ฟังทางช่อง YouTube แห่งนี้และเพจ Scary Story Time โปรดติดตามได้ณบัดนี้
วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่องความเชื่อของเรานะ เราเชื่อนะว่าวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะปกป้องคุ้มครองลูก ได้ได้นะแล้วก็จริงด้วย สิ่งที่เราเชื่อก็เป็นจริงนะ เพราะว่าเอ่อหลังจากที่คุณพ่อเราเสียไปเนี่ย ใหม่ๆนะคะคุณพ่อเราเสียไป ได้หลังจาก สวดศพนะยังไม่ใช่เผานะช่วงนั้นจะเป็นช่วงสวดศพ ก็สวดไปได้วันที่สาม อ่า สวดศพคุณพ่อเนี่ยได้ไปวันที่สาม แล้วทุกคนก็แบบก็เราก็ไปอยู่บ้านแม่ใช่ไหมก็ไปอยู่บ้านแม่เพื่อที่จะได้ช่วยกันเตรียมของเตรียมงานเตรียมอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปนอนบ้านแม่ แล้วคืนนั้นอ่ะทุกคนก็เหนื่อย เหนื่อยกันแล้วก็เข้านอนกันหลังจากกลับจากวัดแล้วก็เข้าเข้านอนกันใช่ไหม อืมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันก็ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งได้อะประมาณนี้นะคร่าวๆในเรื่องของเวลาเพราะว่าเรากลับกันมาจากวัดก็ประมาณสามทุ่ม กว่าจะนั่งคุยกว่าจะเก็บของกว่าจะอะไรกันอีกก็นอนกันประมาณห้าทุ่ม ก็ก็เริ่มเข้าแยกย้ายกันแต่ละคนก็เข้าห้อง เพื่อพักผ่อนแม่ก็เข้าห้องพักผ่อนแล้วก็เพิ่นห้องที่เรานอนเนี่ย เรานอนคนเดียวแล้วอยู่ริมหน้าต่าง อยู่ริมหน้าต่างแล้วเราก็นอนคนเดียว ประมาณตีหนึ่งได้แหละหลังจากที่เกือบเรียกว่าหลับสนิทไปแล้วนะคะแต่ว่าอยู่ๆเนี่ย เราได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นสเปรย์อ่ะกลิ่นสเปรย์ผู้ชายอ่ะกลิ่นน้ำหอมแบบโรลออนผู้ชายอ่ะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยเราจำได้ว่าแฟนน้องสาวเราอ่ะใช้อยู่ เราเราจำได้ว่าแฟนน้องสาวเราใช้อยู่ เราก็ได้กลิ่นมันโชยมาจากลมเพราะว่าเราเปิดเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างนอนใช่ไหมกลิ่นมันก็โชยเข้ามาในห้องแล้วก็ตื่นเพราะมันเยอะกลิ่นมันมันเขาเรียกว่าคนใส่นี่จัดจัดจัดหนักจัดเต็มเลยกับสเปรย์อ่ะนะเราก็ได้กลิ่นแล้วทีนี้เราก็เอ๊ะหรือว่าแฟนน้องมาเพราะเราจำได้ว่ากลิ่นเนี้ย เหมือนของแฟนน้องแฟนน้องเราชอบใช้สเปรย์กลิ่นนี้เราก็คิดเอ๊ะหรือว่าแฟนน้องจะมาแล้วถ้ามาทำไมดึกดึกดื่นดื่นใช่ไหมเราก็มัวแต่นอนคิดไงมัวแต่นอนคิดว่าน่าจะเป็นแฟนน้องมัวแต่นอนคิดว่าแล้วมันจะมาทำไมดึกดึกดื่นดื่นจนอยู่ๆเราได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้องปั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 งแล้วก็มีเสียงว่าปลุกเราอะเรียกชื่อเรียกชื่อเรา โน้ตตื่นโน้ตตื่นโน้ตตื่นอยู่แบบเนี้ยเรียกชื่อเราดังๆเราก็เงี่ยหูฟัง เอ๊ะเสียงพ่อ เสียงที่เรียกเป็นเสียงพ่อเสียงผู้ชายแล้วเป็นเสียงพ่อ พ่อเรียกเป็นเสียงพ่อแล้วก็เฮ้ยพ่อมาเรียกเสร็จแล้วพ่อก็เรียกไอ้ตื่นตื่นตื่นเปิดไฟเดี๋ยวนี้พ่อพูดแบบนี้ว่าตื่นตื่นแล้วก็ให้เปิดไฟเราก็เลยรีบเปิดไฟใช่ไหมเปิดไฟในห้องนอนอ่ะพอตื่นเสร็จเราก็เลยรีบเปิดไฟแล้วก็ด้วยทันที่เราเปิดไฟเนี่ยแหละ เออเดี๋ยวเราจะอธิบายลักษณะของบ้านเราก่อน บ้านเราเนี่ยก็คือว่ามันจะมีประตูหน้าบ้านใช่ไหมคะแล้วก็เป็นประตูข้างบ้านที่จะเป็นเชื่อมจากห้องครัว มาหน้าบ้านแต่ทีนี้กลิ่นที่เราได้ยินเนี่ยมันมาจากข้างบ้านซึ่งกำลังจะเดินไปประตูห้องครัวซึ่งหลังบ้าน อ่ะมันก็ไม่ได้เข้าทางหน้าบ้านมันเข้าทางข้างห้องครัว แล้วก็ เปิดไฟพอเปิดไฟเสร็จใช่ไหมเราได้ยินเสียงดังโครม เสียงเตะของอ่ะเตะเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงกระโดดประตูรั้วแล้วก็ได้ได้ยินเสียงร้องดังโอ๊ยแบบเนี้ยอ่าได้ยินเสียงผู้ชายร้องดังโอ๊ย แล้วก็อ๊ะสองสองเสียงโอ๊ยก็อ๊ะสองเสียงคือประตูบ้านประตูรั้วบ้านเราเนี่ยมันสูงสูงเกือบชนหลังคาแต่มันจะมีตรงเขาเรียกว่ากำแพงอีกมุมหนึ่งที่เป็นกำแพงเตี้ยแต่กำแพงเตี้ยตรงนั้นอ่ะตอนตอนตอนนั้นอ่ะมันจะมีเขาเรียกเหล็กดัดที่เป็นรูปโค้งๆอ่ะอ่ามันก็จะมีเหล็กดัดที่เป็นโค้งๆ อยู่ใช่ไหมนั่นแหละเราก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บแล้วดังอ้อ ดังขึ้น แล้วก็เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะแล้วก็เริ่มตกใจละไม่น่าจะใช่แฟนน้องแหละแล้วก็ไม่น่าจะปกติเราก็เลยเปิดไฟแล้วก็เดินไปเปิดไฟทั่วบ้านเลยเพื่อดูความผิดปกติแต่ไม่แต่ว่า อยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงพ่อเลยอีกว่าอย่าออกนอกบ้านแค่บอกพ่อบอกว่าอย่าออกนอกบ้านแต่ ให้เปิดไฟในบ้านเราก็เลยไม่ออกนอกบ้านแต่ว่าเปิดไฟทั่วบ้านเลยใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วเราก็ ก็ไม่มีอะไรละมันก็เปิดไฟทิ้งเอาไว้เลยทีนี้เราก็เลยเปิดไฟจนจนเช้า ก็เลยเปิดไฟนอนจนเช้า จนสายๆตำรวจที่อยู่บ้านตรงข้ามที่รู้จักกันอะตำรวจที่อยู่บ้านตรงข้ามอะค่ะเขาก็เดินมาคุยกับคุณแม่ถามว่าเมื่อคืนอะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าในบ้านของหายไหม นะแม่ก็บอกไม่มีนะไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ทีนี้เราก็เดินไปพอดีเราก็เลยคุยกับตำรวจว่าอ๋อมี มีค่ะเมื่อคืนมีได้ยินเสียงแล้วก็ได้กลิ่นน้ำหอม ฟุ้งเลยข้างบ้านแล้วก็เลยเปิดไฟ เปิดไฟแล้วได้ยินเสียงคนดังร้องดังโอ๊ย อ่ะแต่ก็ไม่ได้ออกไปดูก็เลยเล่าแบบเนี้ยอย่างเงี้ยให้ตำรวจฟังเฉยๆแค่เนี้ยแล้วตำรวจที่อยู่ตรงข้ามเขาก็เลยบอกโชคดีนะที่ไม่โดนขโมยขึ้นบ้านเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเป็นบ้านเราเนี่ยที่เขาจะจับขโมยคนนี้ได้เนี่ย มันขึ้นมาแล้วสามบ้านแล้วก็แทงเจ้าของบ้าน บาดเจ็บเพราะเจ้าของบ้านตื่นมาเจอ โดนไปสามหลังบาดเจ็บทั้งสามหลัง แล้วมันก็หนีหนีแล้วก็มาเข้าบ้านเราเนี่ยหลังที่สี่ แล้วพอเข้าบ้านเราหลังที่สี่ตัวโจรน่ะขโมยสองคนที่เป็นวัยรุ่นผู้ชาย โดดรั้วออกไปแล้วขามันหัก นะมันก็เลยบาดเจ็บแล้วมันโดนอะไรก็ไม่รู้อะทิ่มที่แขนแขนมันเลยเวอะ แล้วมันก็เลยเจ็บแล้วทีนี้ก็เลยมีคนแจ้งตำรวจที่สอนอเขาก็เลยรู้ก็เลยมาดักขับรถตะเวนเจอแล้วก็เจอมันวิ่งบาดเจ็บเลือดเจอเลือดตามทางมันก็ตอนแรกเขาก็ตำรวจก็เลยบอกว่าคิดว่าเป็นเลือดที่มันไปทำเจ้าของบ้านแต่พอจับได้เห็นตัวมันบาดเจ็บก็เลยถามว่าไปทำอะไรมาไปทำร้ายบ้านไหนมามันก็เลยเล่าให้ฟังว่ามาขึ้นบ้านซอยเนี้ยหลังเนี้ยเป็นหลังสุดท้ายแล้วก็กระโดดหนีเพราะเจ้าของบ้านตื่นแต่มันก็แต่อยู่ๆมันกลัว กลัวการตื่นของบ้านเจ้าของบ้านนี้เพราะได้ยินเสียงผู้ชายมาหัวเราะ มันก็เลยวิ่งหนีอยู่ๆมีผู้ชายมายืนแล้วก็หัวเราะมันก็เลยตกใจแล้วก็เลยวิ่งออกไปจากบ้านแล้วไฟบ้านก็เปิด มันก็เลยบาดเจ็บนั่นแหละก็ตำรวจก็เลยจับได้เนี่ยมันก็สารภาพที่โรงพักกับตำรวจตำรวจเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังและแต่ว่าพอขณะที่ตำรวจฟังตำรวจรู้ไงว่าบ้านเราอ่ะเพิ่งเสียคุณพ่อไปแล้วก็มีแค่คุณพ่อคนเดียวที่เป็นผู้ชายเพราะว่าหลานเราก็ตัวเล็กไม่น่าจะเป็นผู้ชายกำยำเพราะตอนนั้นหลานยังเป็นเด็กกันอยู่ตัวก็น้อยเดียวอ่ะอ่าก็จะมีผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ก็คือคุณพ่อเราเพียงคนเดียวนะตอนนั้นตำรวจก็เลยบอกโหโชคดีจริงๆเลยที่สามีพี่อ่ะมาคอยคุ้มครองเนาะโชคดีมากแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคราวหน้าก็ระวังแต่ว่ามันก็คงเข็ดเพราะมันบอกว่ามันเข็ดแล้วมันกลัวมันไม่กล้าอีกแล้วอ่า แล้วเชื่อไหมว่า บ้านอื่นน่ะโดนขโมยขึ้นนะ รถก็โดนขโมยอะไรก็โดนขโมยกันนะแต่บ้านเราเนี่ยอยู่กันมาประมาณเนี้ย ตลอดเวลาเนี่ยตั้งแต่คุณพ่อเสียเนี่ย ไม่เคยมีขโมยขึ้นบ้านเราเลยสักครั้งเดียว แล้วขโมยก็ไม่กล้าเข้าบ้านเรากันเลยของบ้านเราต่อให้ลืมปิดประตูรั้วยังไงของบ้านเราก็ไม่เคยหาย วางอะไรไว้ก็ไม่เคยหาย ไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาขโมยของในบ้านเราเลยแม้กระทั่งจดหมายที่เสียบอยู่ที่รั้วก็ไม่มีใครกล้ามาหยิบ ค่ะก็เลยจะบอกว่าเราก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของพ่อกับแม่เนี่ย ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยปกปักรักษาและก็คุ้มครองเราดีนะและท่านก็ดูแลเราเป็นบุญเป็นร่มโพล่มไทรให้กับเราตลอดแม้กระทั่งยามที่มีชีวิตแล้วยามที่เสียชีวิตเราก็ยังคงพึ่ง บุญของพ่อและแม่เราได้เสมอเลยนะก็เลยจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะคะเรื่องของคุณพ่อที่เสียไปแล้วและก็พอสวดศพครบห้าวันใช่ไหมคะ ก็ถึงวันที่ฌาปนกิจคุณพ่อ ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติ อ่าก็จะมีแต่ว่าอ่าเขาเรียกว่าสัปเหร่อ สัปเหร่อ เดินมาบอกว่าให้เราที่เป็นลูกเนี่ยมาบอกเราเลยนะเฉพาะเราเลยเนี่ยให้เราเนี่ยที่เป็นลูกเนี่ยถอน วิชาคุณพ่อไม่งั้นเขาจะเผาไม่ได้ เราก็บอกว่าคุณพ่อหนูไม่ได้เล่นของไม่มีสักอะไรเลยที่เนื้อตัวแล้วก็ไม่มีตะกรุดไม่มีเวทมนต์อะไรเลยที่ตัวแล้วก็ไม่ได้ห้อยอะไรด้วยที่ตัวในขณะที่อยู่ในโลงสัปเหร่อก็เลยมองหน้าแล้วสัปเหร่อก็เลยถามว่าหนูแน่ใจนะว่าพ่อไม่เคยพูดอะไรกับหนู สัปเหร่อพูดแบบนี้กับกับเรา เราก็เลยนึกขึ้นได้ อ้าวพ่อเคยเล่าให้ฟังตอนสมัยคุณพ่อปฏิบัติธรรม ก็เลยเดินไปที่ศพคุณพ่อตอนที่เขาเปิดเปิดโลงแล้วนะคะกำลังจะเอามาแห่นะที่ยังไม่ได้ขึ้นรถแห่เขาก็เปิด ให้เราถอนของคุณพ่อก่อนเราก็เลย ถอนของคุณพ่อพอถอนของเสร็จปุ๊บเขาก็ ย้ายคุณพ่อแล้วก็ขึ้นรถเวียนแล้วก็ทำการฌาปนกิจได้ปกติ ค่ะในวันที่เก็บกระดูกคุณพ่อ เราก็รู้สึกภูมิใจนะในในในคุณพ่อเราอะเราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่ว่ากระดูกคุณพ่อเราไม่มีสีไหม้ดำเลยอะจะบอกว่าตามตามหลักวิทยาศาสตร์เตาเผาเขาแรงแรงจนไม่เกิดเขม่ามันก็เป็นไปได้ แรงใช้ไฟแรงสูงจนกระดูกไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เสียหายที่เป็นเขม่าวควันอ่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ว่าในความเชื่อของเราอ่ะที่คุณพ่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระนะเป็นคนปกติเนี่ยแหละทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวดูแลลูกแต่กระดูกคุณพ่อเราอ่ะใส แล้วก็ขาว แล้วเป็นชิ้นที่ชัดเจนอ่ะนิ้วก็เป็นนิ้วศีรษะที่เป็นชิ้นๆอ่ะก็เป็นศีรษะรู้ว่านี่คือศีรษะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเรารู้สึกว่าแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่สัปเหร่อเขาก็ไม่ได้รู้จัก ตระกูลเราแล้วตระกูลเราก็ไม่ได้ไปทำบุญทำกุศลแบบทุ่มทุนสร้างวัดอะไรถึงขนาดนั้นนะคะที่จะให้สัปเหร่อมาอวยเราหรืออะไรแบบเนี้ยนะแต่เราก็รู้สึกว่าดีใจที่สัปเหร่อบอกว่า ตั้งแต่ผมเรียงกระดูกเนี่ยกระดูกคุณคุณลุงเนี่ยเรียงง่ายที่สุดเลยอะเหมือนอยู่ๆเขามาบอกว่าอันเนี้ยคือของตรงเนี้ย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  เรียงได้โดยไม่ต้องมั่วเขาบอก <laughs> เราก็เลยคิดอ้าวตลอดเวลาเขามั่วกระดูกคนอื่นหรือยังไงก็ไม่น่าจะใช่แต่ว่าด้วยความชำนาญนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเป็นกระดูกที่เรียงง่ายเรียงง่ายกว่าทุกทุกกระดูกที่เขาเรียงเท่านั้นเองนะคะก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณคุณพ่อที่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายแม้กระทั่งตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตอนที่เสียชีวิตไปแล้ว ทำให้ทุกอย่างมันง่ายแล้วก็ราบรื่นมากเลยอะค่ะแล้วก็คุ้มครองคนที่อยู่ในบ้านให้ปลอดภัยถ้าคุณพ่อไม่ได้คุ้มครองวันนั้นก็คงจะต้องบาดเจ็บเหมือนบ้านอื่นๆที่ถูกโจรขึ้นบ้านแล้วก็ถูกแทงด้วยอาวุธหรือถูกทำร้ายด้วยอาวุธแล้วที่สำคัญคือบ้านอื่นเขามีผู้ชายคุ้มครองเขาก็ยังบาดเจ็บแล้วบ้านเรามีแต่ผู้หญิงแล้วก็ตัวเล็กๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะก็น่าจะ อาการน่าจะหนักนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณพ่อมาช่วยเอาไว้อะค่ะแล้วก็ดีใจนะที่สามารถได้ยินเสียงคุณพ่อมาเรียกได้ซึ่งโหคุณพ่อคงต้องรวบรวมพลังมากเลยในการที่จะต้องมาเรียกเราแล้วก็ปลุกเราตื่นแล้วก็สามารถที่จะให้เรามีสติเปิดไฟ ในบ้านนะคะ ก็เรื่องของคุณพ่อเราก็จะ เล่าให้ฟังอยู่เท่านี้ค่ะก็อยากจะบอกว่าถ้าใครยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีๆนะคะแล้วถ้าใครที่สูญเสียบิดามารดาไปแล้วนะคะก็ให้มั่นใจนะคะว่าดวงจิตดวงวิญญาณของบิดามารดาและบรรพบุรุษก็ยังคงปกปักคุ้มครองคุ้มภัย นะคะให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะก็มีเท่านี้ค่ะที่ เราอยากจะบอกให้กับทุกคนฟังว่าเราเชื่อในเรื่องของวิญญาณนะคะเชื่อในเรื่องของ ความเป็นคุณพ่อและคุณแม่ที่มีความรักและห่วงใย ต่อคนในครอบครัวค่ะ
เรื่องราวชวนขนลุกสยองสยองยังมีอีกมากมาย อย่าลืม ขอย้ำเน้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงาน Scary Story Time ด้วย กดมากๆ แชร์มากๆ ขอให้รวย ขอให้ปัง โชคดี มีเงินใช้ ตลอดไปสำหรับวันนี้ สวัสดี